สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอคริสตชนร้องเรียกพระเจ้าอย่างกล้าหาญด้วย
Afferrare il Signore che passa, oppure si accontenta di fargli un salutino formale.
ความเชื่อและความหวัง เที่ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ทรงกระตุ้นสัตบุรุษให้ภาวนาวอนขอต่อพระเจ้าเช่นเดียวกับบารทิเมอัสในบทอ่านจากพระวรสารวันนี้ว่า ข้าแต่พระเยซูโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด และขอให้เราวอนขอพระองค์ซ้ำๆและบ่อยๆด้วยความเชื่อที่แน่วแน่และกล้าหาญอย่างเป็นรูปธรรม
Cari fratelli e sorelle, il Vangelo della liturgia di oggi
ในการพิจารณา
narra
พระวรสารก่อนทรงนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าว
di Gesù che, uscendo da Gerico,
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงหวนนึกถึงเรื่องราวในพระวรสารวัน
ridona la vista a Bartimeo, un cieco che mendica lungo la strada.
นี้ของนักบุญมาระโกบทที่ สิบ
È un incontro importante,
ข้อสี่สิบหก ถึง ห้าสิบสอง เรื่องคนตาบอดที่เมืองเยริโค
l'ultimo prima dell'ingresso del Signore a Gerusalemme per la Pasqua.
ซึ่งเป็นตอนที่พระเยซู เจ้าทรงรักษาบาร์ทิเมอัสชายตาบอด
Bartimeo
ที่เขาทูลวอน พระองค์ว่า
aveva perso la vista,
ข้าแต่พระเยซูโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้าโปรดเมตตา
ma non la voce. Infatti,
ข้าพเจ้าเถิด
quando sente che sta per passare Gesù,
ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาทรงตั้งข้อสังเกตว่า
inizia a gridare: Figlio di Davide Gesù, abbi pietà di me.
พระเยซู เจ้าทรงหยุดทันทีเพื่อจะพบปะเขาเนื่องจากพระเจ้าจะสดับฟังเสียงร้องของผู้ยากไร้เสมอ
E grida, grida questo. I discepoli e la folla sono infastiditi dalle sue grida
การร้องเรียกพระเจ้าอย่างกล้าหาญด้วยความเชื่อและความหวังนั้น
e lo rimproverano
แม้เขาจะถูกผู้อื่นตำหนิ
perché taccia.
ติเตียนที่
Ma lui urla ancora più forte:
ร้องตะโกนเรียกหาพระองค์อย่างสุดเสียงก็ตาม
Figlio di Davide,
แต่พระ เยซูเจ้าก็ทรงทำอัศจรรย์ให้เขากลับมองเห็นได้โดยตรัสว่า
abbi pietà di me. Gesù sente
ความเชื่อของท่านได้
e subito si ferma.
ช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว
Dio ascolta sempre il grido del povero
จาก นั้นพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตอีกด้วย
e non è per nulla disturbato dalla voce di Bartimeo, anzi si accorge che è piena di fede,
ว่า บาร์ทิเมอัสยอมรับว่าพระ เยซูเจ้าทรง
una fede che non teme di insistere,
เป็นพระเมสสิยา เขาจึงร้องเรียกพระองค์จากใจด้วยเปล่งพระนามของพระองค์ออกมาอย่างมั่นใจเพื่อขอพระเมตตา
di bussare al cuore di Dio, malgrado l'incomprensione e i rimproveri. E qui sta la radice del miracolo.
เขา ทูลขอทุกอย่างจากพระผู้ซึ่งสามารถกระทำได้
Infatti Gesù gli dice
ทุกสิ่งทุกอย่าง
la fidenza,
วอนขอความเมตตา
Gesù
สงสารและความ
non ha paura di lui,
อ่อนโยนจากพระเจ้าโดยใช้ถ้อยคำที่จำเป็นเพียงไม่กี่คำเท่านั้น
non prende le distanze. E così dal cuore grida al Dio amico
บาร์ทิเมอัสมอบตัวเองไว้ด้วยความวางใจในความรักของพระเจ้าสำหรับอัศจรรย์ที่จะทำให้
tutto il suo dramma. Abbi pietà di me.
เขากลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง
Soltanto quella preghiera, abbi pietà di me.
รวมถึงสำหรับการเยียวยารักษาจิตใจของเขาด้วย
Non gli chiede qualche spicciolo come fa con i passanti, no, no.
เช่นกัน เพราะเขาต้องเผชิญกับ ความทนทุกข์ในชีวิตของตนที่เกิดจากบาดแผล
A colui che può tutto chiede tutto.
ความอัปยศอดสู ความฝันที่แตก
La gente chiede gli spiccioli.
สลายและความผิดพลาดต่างๆนานา
A Gesù Che può fare tutto, chiede tutto. Per questo al Signore non chiede un'elemosina,
แล้วจึงทรงเล่า ถึงบางกรณีที่ทรงพบเห็นในอาร์เจนตินา
ma manifesta tutto,
เมื่อผู้ เป็นพ่อของเด็ก
la sua cecità e la sua sofferenza
หญิงอายุเก้าขวบต้องนำ เธอไปโรงพยาบาล
che andava al di là del non poter vedere.
หมอบอกว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ไม่พ้นคืนนี้
La cecità era la punta dell'iceberg,
ดังนั้นเขาจึงรีบ ขึ้นรถบัสไปยังสักการ
ma nel suo cuore ci saranno state ferite,
สถานแม่พระซึ่งอยู่ห่างออกไปเจ็ดสิบกิโล
umiliazioni,
ซึ่งตอนนั้นก็ปิดแล้วด้วยแต่เขาก็นั่งสวดภาวนาที่นั่นตลอดทั้งคืนเพื่อร้องเรียกพระเจ้า
sogni infranti, errori, rimorsi. Lui pregava col cuore.
ให้ช่วยลูกสาวของเขาด้วย
E noi,
เช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับไปที่
quando domandiamo una grazia a Dio,
โรงพยาบาลและพบ ว่าลูกสาวของตนอาการดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์
mettiamo anche nella preghiera la nostra propria storia,
มันเป็นอะไรที่หมอก็ไม่สามารถจะ
le ferite, le umiliazioni,
อธิบายได้เช่นกัน
i sogni infranti, gli errori, i rimorsi.
เราเองก็ ด้วยที่ควร จะมีความกล้าและมีความเชื่อแบบนี้ที่จะทูลขอทุกสิ่งจากพระเจ้าพระผู้ทรงสามารถประทานให้เราได้ทุกสิ่ง
Figlio di Davide, Gesù, abbi pietà di me. Facciamo oggi noi questa preghiera
ขอให้คำภาวนา
e chiediamo a Gesù:
แบบนี้เป็นของเราเอง ในสมัยนี้ด้วย
come va la mia preghiera?
ข้า แต่พระเยซูโอรสของ
Ognuno di noi si domandi:
กษัตริย์ดาวิด
come va la mia preghiera?
เจ้าข้าโปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด
È preghiera coraggiosa?
ขอให้เราพูดแบบนี้
Ha insistenza buona
ซ้ำๆและ ถามตัว เราเองด้วยว่า
di quella di Bartimeo? Sa afferrare il Signore che passa?
เรากล้าหาญ และแน่วแน่ในคำภาวนาของเราไหม
Oppure si accontenta di fargli un salutino formale
คำ ภาวนาของเราสามารถสัมผัสและร้องเรียกหาพระเจ้าผู้ทรงอยู่
ogni tanto
เคียงข้างเราได้หรือเปล่า
quando mi ricordo?
เราเปิดจิตใจต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า
Queste preghiere
หรือว่าเรา
tepide che non aiutano niente.
ยังรีรออะไรอยู่ เรา เอาตัวออกห่างจากความ
E poi la mia preghiera è sostanziosa,
ขี้ขลาดหรือจากการขาดความเชื่อหรือไม่
mette a nudo il cuore davanti al Signore,
และ ตราบใดที่ความเชื่อยังคง อยู่
gli porto la storia e i volti della mia vita,
ตราบนั้นการ ภาวนาก็มาจากใจจริง
oppure è anemica,
และเราก็ควรจะขอทุกสิ่งทุกอย่างจากพระเยซูเจ้าพ
superficiale, fatta di rituali senza affetto e senza cuore?
ระผู้ทรง สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเรา
Quando la fede è viva, la preghiera è accorata,
พระผู้มิ เคยรอที่จะหลั่งรินพระหรรษทานและความชื่นชมยินดีของพระองค์ลงในจิตใจของเรา
non mendica spiccioli, non si riduce ai bisogni del momento. A Gesù che può tutto va chiesto tutto. Non dimenticatevi di questo.
ขอให้ความเชื่อที่เป็น
A Gesù che può tutto va chiesto tutto.
รูปธรรม แน่วแน่และกล้าหาญของบาร์ ทิเมอัส
Con la mia esistenza davanti a Lui.
เตือนใจเราให้ทำแบบเดียวกันกับเขาและขอพระแม่มารี
Lui, Bartimeo,
ผู้ได้รับพระพ
ci sia di esempio con la sua fede concreta,
ร โปรดสอนเราให้หันหาพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตใจของเรา
insistente, coraggiosa, e la Madonna Vergine Orante
และจงมั่นใจว่า
ci insegni a rivolgerci a Dio
พระองค์จะสดับฟังทุกคำภาวนา ของเราอย่างตั้งพระทัย
con tutto il cuore, nella fiducia che Egli ascolta attentamente ogni preghiera.